ได้โรคภัยไข้เจ็บจะน้อยมาก
เอาแล้วที่ถามเลือดข้น
เลือดข้นไม่ให้กินเลือดข้นบอกว่าให้กินน้ำเยอะๆหลีกเลี่ยงสัตว์ปีกหลีกเลี่ยงสัตว์มีพวกผักเป็นยอด
ไม่ที่ผักเป็นยอด
อย่างยอดกระถินอย่างเงี้ย
ไม่กินผักเป็นยอด
อย่างยอดตำลึงอย่างเงี้ย
แล้วก็ทานไปแล้ว
ก็ต้องทำใจละพี่อันเนี้ยที่ปากพี่
ไม่กินยอดก็กินต้นสิคะ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ย
เอา
มาปลูกไว้เลย
ทำให้ปวดหัว
นั่นแหละสบาย
ไม่ปวดหัวด้วยพวกนี้ถ้าเยอะมากทำให้ปวดหัวนะ
อยาก
นั่งเฉยไม่ได้
แอบถ่าย
เอาไปให้คุณสวนกันเด็ก
ไวจังเลย
ใช่ไหมนี่มันคือกระจกใช่ไหม
เอากลับหัวกลับหางดีกว่าไหม หัวกลับหาง
อ่ะ
เยอะจริงๆอันเนี้ย
รถคันนี้ไม่มีกระจก
ไอ้แบบว่าจะเอากระจกทับเข้าไปมันก็จะน่าเกลียด
เราดึง
ลืมมอง
ส่วนเราให้มันแน่นทุกครั้งทุกครั้งแล้วมันจะแน่นจริงๆนะเนี่ยแน่น
พอพี่เอ๋ลงสมัคร
อันนี้คือมันยังอ่อนแต่ยังใช้ได้นะนี่คือสูตรใหม่เราได้เลยนะ
เขาอุตส่าห์ปลอมตัวเขียนว่าเด็กหญิงนะ
จากนั้นนะคะคุณจะเก็บปลายเอ็นนะปลายเอ็นคือสองข้างใช่ปะปลายเอ็นอยู่สองข้างอย่างนี้นะคะให้เราเก็บปลายเอ็นสอดปลายเอ็นขึ้นไปปุ๊บมันจะขึ้นไปบน
ไม่ใช่ค่ะต้องถามว่าอร่อยใช่ไหมคะ ให้มันแบบ อะไรเขาเรียกเสมอกันนะคะ
ให้เรียบ
ให้เรียบ
ใช้สายดึงมัดไหม
เพื่อที่เวลาเข้าอบแล้วมันจะได้สุกพร้อมๆกัน
จำเป็นไหมต้องเอาเป็นถาดใหญ่เขาใส่เป็นแบบ
ได้ใส่เป็นถ้วยก็ได้ค่ะ ใส่เป็นถ้วยก็ได้ นะคะแล้วเราก็เข้าตู้อบนี้นะ
ที่โลกจะตัดเลย เพราะว่า เป็นพิธี
ในสูตรเขาบอก30 นาทีแต่จากการที่เดินทำหลายรอบอะค่ะ30 นาทีมันไม่สุกเดินก็เลยปรับเป็น50 นาทีเลยค่ะ
เขียนใหม่นะคะในสูตร
นะคะ50 นาทีแต่ว่าหลังจากครบ50 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมีวิธีการเช็คว่ามันสุกหรือเปล่าถ้าไม่สุกก็ต้องอบต่ออีก5 นาที
ต้องเอาถาดสูงอย่างเงี้ยค่ะตกกันไม่ได้อะ
ได้ค่ะ
ความร้อนเหมือนเดิมเมื่อกี้นี้
ใช่ความร้อนเหมือนเดิม 180 องศาค่ะ
ชิงช้าสวรรค์
ใช่เหรอ ชิงช้าสวรรค์ตกอ่ะ
มันมองจากมุมนะ
หงาย
อ่ะกลุ่มหนึ่งขอสรุปและไอเดียหนึงครับคืออะไร
สโตนเฮน
ตรงนี้ โอเคกลุ่มสองครับ ชิงช้าสวรรค์ มันสวรรค์ยังไงในนั้น
ประกวดในลูกทุ่งไง
เพลงลูกทุ่งเหรอ โอเคคลายครับผมอ่ะใครจะ
ไม่เอาย่าด้วยเหรอบอล
เออโอเค โอเคกลุ่มสุดท้ายครับ ที่นะนำ workshop ที่นะมันต้องมีไอโซฟาเหยียบหมีเหยียบเสือเนี่ยกะว่าไม่น่าจะเจอนะ นั้นเจออีก
แสดงว่าหนีไม่พ้น
หนีไม่พ้นโซฟาเหยียบหมีนะฮะเหยียบเสือนะฮะ
พวกเราคิดไม่ไกล
โอเคครับ อันนี้เป็น บทเรียนการแสดงที่เรียกว่า Imagine in Character นะครับก็คือ
ดวงใจฉันสรรเสริญ เมื่อออกเสียงเรียกพระนาม ความรักฉันมากมาย กว่าคำบรรยายใดๆ พระองค์นำฉันเดิน และทรงจะเตรียมหนทาง สุดใจฉันต้องการ มอบถวายคำสรรเสริญในหัวใจ พระองค์เป็นกำลังยามค่ำคืนพระองค์เป็นแสงไฟ และทุกลมหายใจที่มีจะเป่าร้องถึงการอัศจรรย์ ในความคิดทรงมีฤทธิ์ช่วยให้มีชัย และในวิญญาณเป็นเหตุให้สรรเสริญในชีวิต พระองค์จะไฟให้ใจ ของฉัน ดวงใจฉันสรรเสริญ เมื่อออกเสียงเรียก พระนาม ความรักช่างมากมาย กว่าคำบรรยายใดๆ พระองค์นำฉันเดิน และทรงจะเตรียมหนทาง สุดใจฉันต้องการ มอบถวายคำสรรเสริญในหัวใจ พระองค์เป็นกำลัง ยามค่ำคืนพระองค์เป็นแสงไฟ และทุกลมหายใจที่มีจะเป่าร้องถึงการอัศจรรย์ ในความคิดทรงมีฤทธิ์ช่วยให้มีชัย และในวิญญาณเป็นเหตุให้สรรเสริญ ในชีวิต พระองค์จุดไฟให้ใจ ของฉัน